กำลังสิว่าสิได้
สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มหนูครับ
ปล่อย ก่อนสงกรานต์นี่สิ
โอ้ ไง
ฟาร์มหนูนา
เออสองเดือนใกล้สิสามเดือนแล้วนะ
อืม
หนูมันเดี๋ยวสิคัดให้จัก
อันนี้วัตถุทองหมด
นี่ม่วนปีใหม่มีเบิดม่วนบ่บ่ปิดหรอกบ่มี
อืม
เอาออกวางหันติเอาออกวางปีใหม่หันติตัวผู้ตัวแม่ออกหนูม่วน
เฮ็ดดีเนาะฟาร์มมันก็ได้
อืมอันนี้พอพันธุ์แม่พันธุ์ โอ้ยสิน้ำมันทุกอย่างเลยจะขู่
ว่าว่าเอาไปยังไปเจียบมาสิมาเอานิดตีดี
เลยถึงไม่น่าจะขู่เพราะมันออกลูก
โอ้ตัวละโลพุ่นบ่ซ้ำนี่
บ่อยู่เดี๋ยว
โลกกว่าแล้ว
โตกว่า
ถ่ายเอาเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายคลิปถ่ายคลิปไป
อืม
มาเบิ่งฟาร์มหนู
ก็รุ่นหน่อย ว่าเสียวออกเหนื่อย
นี่แม่พันธุ์คือกันบ่
แม่พันธุ์
เอาออกว่าหันสามสิบกิโล
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เขามารับบ่ครับ
มาแล้วลูกเคยเฮ็ดเอาไปผุนที่
โอ้ยบักใหญ่แห้งพ่อมันตัวนี่
ไปชลบุรี
นี่แม่มันบ่
โอ้ ก็ออกเป็นสาม
โอ้ย
วาย
สูเลยตัวนี้
โดดขึ้นมาฮอดได้เด้นี่
ตายมันสูเลยตัวนี้
ปุ่น
โอ้
ไปเบิ่งมันจับอยู่พุ่น
โอ้ย ห่วย มันบ่กัดเจ้าบ่
บ่
บ่เอาหยังหนีบเลย
อืม
บ่มีแนวนี้ครับ
ยกหางมันตัวนี้หางมัน เอาก็ออก
เรารู้บ่ว่าตัวแต่ละปอกมีตัวใหญ่ส่ำใด
นั่นก็
อันนี้พ่อกับพ่อกับแม่บ่นี่ครับ
แม่นแม่น พ่อกับแม่มันเป็นกับตัวเมีย
โอ้ย
อันนี้ตัวแม่
มันก็เห็นนมปีจิ
คัน คันจับหางไว้แนวนี้บ่เฮ็ดจั่งใดดี
บ่ธรรมดา
หรือมันตั้งคุ้นครับ
เออ ก็บ่ดื้อบ่ไดเด้อล่ะ
โอ้ยมันบ่บ่แม่นเด้อโทษมันเอาเบียร์ให้มันกิน
เออ
นั่งนั่งอ่านก็กินนี่โอ้กันก็กินสะมันก็
จอยว่ามันให้เนาะมันเป็นตาแซ่บแท้แม่เพิ่นจ้อยจอยบ่ทันได้ออกจากลูกเพิ่นเลย
โอ้ลูก
บ่ได้อันนี้เอาออกจากแม่มัน
นี่ ยังกินนมอยู่บ่ครับส่ำนี้
แม่นกินอยู่บ่ได้เอาออกได้หลายเดือนน่ะจั่งสิได้เอาออกจากแม่มันอยู่
เอาอันอันนี้ แม่ทั้งสองตัวบ่ครับ
บ่แล้วนี่ตัวผู้อันนั้นตัวแม่
ตัวผู้ มันบ่กัดลูกกันบ่ครับ
บ่ มันเป็นนางโตได้หางโตมันก็กัด
อืม
มันพวกเลี้ยงอยู่เนาะ
ลางคนเพิ่นว่ามันกัดลูกมันต้องแยกออก
บ่ได้บ่ค่อยได้แยกเด้อล่ะอยู่นี่มันก็เลี้ยงสมกันไปจั่งซี้เลย
เอาลูกตัวน้อยๆส่ำนี้แหล้วไปเลี้ยง
แม่นเดือนหนึ่ง
ครับ
คันเดือนหนึ่งก็ขายตัวละร้อย
ตอนนู้นของเขาบ่
อันนี้ครับ
อืม
ไอ้พอพอเดือนน่ะบ่ครับส่ำนี้
มันใกล้แล้วใกล้สิพอเดือนแล้ว
อืมตัวละร้อย
เออ
คันแม่พันธุ์นี่มันสิแพงแน่เนาะ
ปานขึ้น แม่นซื้อมาให้เขาคู่ละเก้าร้อย
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นี่ขายจังได
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันบ่มันมันบ่มีแล้วอยู่นี่ข่อยโลกออกไปเบิดล่ะ ข่อยเอาแตะลูกมันตีผุนขึ้นมาบาดนี้สามเดือนสี่เดือน
พ่อกับแม่พันธุ์
ของกูมื้อนี้เฮ็ดหยังขึ้นมาใส่ขาลูก
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวละเป็นกิโล
แล้วว่ากินบ่เยี่ยมกันอีก บุ้ย
แบบใหญ่เลยตัวนี้
มันหนูหรือมันหมูอยู่
<laughs> ซ้ำแมว
โอ้ยมันแมวเว้ย แล้วคันตัวนี้เยี่ยมแล้วนี่ตัวนี้
ตัวนี้สิโลกออกขนมันอยากร่วง
ใส่ถุงโอ้ใส่ถุงก่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงกันเด้อ
ใส่ถุงก่อนครับ
เยี่ยมบัดนี้แมวน้อย
โลหก
โลหกขีด
โอ้โหท้องโต
อืม
ตัวละตัวใหญ่โลนึง
แม่น
โอ้ตัวนี้พร้อม
ตัวใหญ่น่ะโลกลัว
โลกกว่าตัวใหญ่ตัวน้อยมัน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 บ่นั่นนะตัวมันเราก็แยกออก
ตัวนี้พร้อมนมนม พร้อมนมนมเลย หนูนา อาหารก็มีแต่ข้าวบ่ครับ
ฮะ
อาหารเพิ่นก็มีแต่ข้าวบ่
อันอันหัวหารเพิ่นมันเบิดก็เลยเอาเขามาให้เพิ่นกิน
หัวอาหารก็ต้องกิน
โอ้ใส่หัวอาหารนำ
เขาเพื่อ เอาโทรศัพท์แม่ใส่สิ
ไหนอันม่วนตัวละร้อยก็ถ้าเขาจะได้
อันที่ต้นน้อยๆนั่นล่ะ เอาหม้อไฟแย่งเบิ่งคันม่วนได้เดือนสองเดือนสองเดือนกว่าขึ้นข่อยขายเป็นคู่อ่ะนะ จะสร้างน้ำหนักอีกได้บาทนึง นี่ผมว่า แล้วก็มาเอา ตัวละร้อยหนูหน่อย เดือน ขั้นขั้นขั้นรุ่นนั้นรุ่นต่อไปอีกนั่นก็จัดเป็นคู่เขาเลยนะ
ตัวใหญ่ก็สั่งโล
บ่แล้วเอาเป็นเขียนเป็นขีดขั้นได้สี่ขีดพร้อมผสมนี่กันคือสามเดือนเขา
ครับผม คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผม
จับเป็นคู่คู่ละห้าร้อยหกร้อยก็ว่าไป แต่แล้วแต่น้ำหนักขีดมันสิจักบาท
ที่สำคัญอย่าลืมกด
ก่อน
ติดตามครับ
นี่ยังพอได้ถึงเนาะ
มาเบิ่งฟาร์มหนูครับผม
น่าจะได้แต่สามขีดกูกลัว
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ
ม่วนสีขาย ตัวละจักบาทได้เด้
ใส่อันนั้น
นี่เด้
ครับ
แม่พันธุ์มันค่ะ
แม่พันธุ์หมูแดง
สวัสดีครับ
แม่น
อ่า